กันอีกเช่นเคยนะครับกับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อย วันนี้ผมจะซ่อนเจ้านี่นะครับ อุปกรณ์ อ่างล้างหน้าของเก่า มันเป็นแบบนี้รื้อแล้วเดี๋ยวเราจะประกอบของใหม่เข้าไป มันก็มีขั้นตอนอยู่ เล็กน้อยพอสมควรไม่ยากเท่าไหร่นะครับพอดีว่าหัวตรงนี้มันตันขยะ ในนี้นะมันตันดูน้ำ สกปรกมากมายนะเดี๋ยว รื้อมาแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับขั้นตอนทำยังไงบ้าง ขั้นตอนแรกนะครับเราก็เอาเจ้าฝาตัวที่เราขันออกเนี่ยนะครับ พร้อมลูกยางใหม่ใส่วางลงไป แล้วก็ข้างล่าง นี่ ตัวนี้สำคัญ จะรั่วไม่รั่วก็อยู่ตรงนี้เนี่ย แล้วก็เอา นะครับ ขันเอาลูกยางวางรองแล้วก็ ใส่ลงไป ค่อยๆหมุนนะครับตัวนี้ต้องค่อยๆหมุน มันเป็นเกลียว อันนี้ของใหม่ จะยืดหดได้นะ ครับ ถ้ามันยาวไปเราก็กดถ้ามันสั้นเราก็ดึงยืดขึ้นมา อ่า เราลองดูก่อนนะ จะเป็นยังไง ก็จะประมาณนี้ พอได้ทุกชิ้นนะครับตัวนี้ไม่ต้องกลัวพัง อุ้ย มันจะอยู่ลักษณะนี้นะแต่ว่า นี่เราลองทดสอบก่อนนะครับ จะเห็นได้ว่าน้ำผมเนี่ยรั่วนะ เพราะว่าผมยังไม่ได้พันเจ้าตัวนี้ อันนี้ผมลองทดสอบไปดู ในในซองนี้จะมีอุปกรณ์มาให้นะ ก็จะมี เทปพันเกลียวด้วยเดี๋ยวเราก็เทปพันเกลียวพันตามข้อต่อ ผมลองดูก่อนมันจะประสบความสำเร็จไหม บางทีก็ไม่ประสบความสำเร็จของเก่าของใหม่เข้ากันไม่ได้ ถ้าเข้ากันได้เราก็ไม่ต้องถอดตัวนี้ เรื่องเยอะ เดี๋ยวผมลองดูนะครับจะเทสแล้วตอนนี้ ยังรั่วข้างบน ตรงนี้นะครับตรงนี้ก็เป็นเกลียวเหมือนเดิม เราต้องใช้เทปพันเกลียวพันอีก มันรั่วดีนักนะเราก็เอา ลูกยางครับลูกยาง เอาลูกยางของเก่า ใส่เข้าไป แล้วก็ค่อยๆลูดขึ้นมา พวกนี้จะอยู่ด้วยลูกยางกับเทปพันเกลียว ซะเป็นส่วนใหญ่ ตรงนี้ผมก็ยังไม่ได้พันเกลียว ผมจะลองดูว่ามันจะอยู่ไหม ถ้าอยู่ก็โชคดี ถ้าไม่อยู่เราก็ต้องพัน ปอกพลาสติกอยู่ ทดสอบ อย่างนี้ถือว่าโอเคแล้วเดี๋ยวเราก็ ไล่ข้อต่อสักเล็กน้อยนะครับมันมีซึมออกมาบ้างเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวเราไล่ข้อต่อ โอเค อันนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆฝากไว้นะครับขอบคุณครับ